การที่เราเจอจิตมารแทรกเป็นประสบการณ์ในการเรียนรู้ในวันนี้ที่ได้ลูกได้มาหาแม่ได้เห็นความเป็นไปของชีวิตเราและความเปลี่ยนแปลงในจิตเราจากการที่เรามองเห็นนี่แหละมันเป็นธรรมที่ปรากฏในในใจเราที่มันเกิดขึ้นในใจเราใช่ไหม
เจ้าค่ะ
สำหรับลูกที่ได้เห็นมารที่ได้เห็นอกุศลที่มันเรียกว่ามันผุดขึ้นมาในตัวเรานะเป็นยังไง
เจ้าค่ะ คือ คือมองหิ้ง ก็ คือชายตาหนีอะ ไม่ทำ ทำทำไม ทำไม่เห็นได้อะไรเลย หนี้ก็ไม่หมด
เออ
หนี้ก็ไม่หมด คือทำมาตลอดแล้วเนี่ย ก็ยังไม่เห็นได้อะไร ไม่เห็นอะไรดีขึ้นมัน
อันนี้คือความคิดลบ
เป็นแบบ แล้วก็ ไม่เอาอะ ไม่เอาแล้ว ไม่อยากเป็นแล้ว ไม่อยาก ไม่อยาก ไม่ ไม่สวดมนต์
ไม่อยาก
ไม่กินมัง
เออ
ไม่ ไม่สนใจ ไม่เอาอะไรสักอย่างเลย ไม่ทำอะไรเลยเหมือนคนปกติ
เออใช้ชีวิตปกติ
ปกติแล้วก็แย่ลง ดิ่งลง ดิ่งลงดิ่งลง
เออ ตรงนี้ทำให้ลูกเข้าใจใช่ไหม
ดิ่งลง เข้าใจในสัจธรรม ทุกอย่างปล่อยวาง
เออ
นิ่ง ศรัทธาในใจ เพราะว่าอย่างหนู หนูขายของ หนูรวบผมขึ้น
เออ
หนูไม่เคยแต่งตัวเองเป็นพระแม่ หนูเป็นเสื้อยืด
เออ
หนูไม่เคยห้อยสร้อย
เออ
ไม่เคยใส่ของขลัง
เออ
ไม่เคยอะไรเลย หนูเป็นตัวอย่างเงี้ย
อืม
หนูขายของ ไม่แต่งหน้าด้วย คือไม่มีใครว่าหนูเป็นอะไร
อืม
ไม่อยากให้ใครรู้
เออ
หนู เพราะว่าเรารู้ว่าอย่างหนึ่ง จะให้คนดูถูก
คงใน
ครูบาอาจารย์หรือองค์ในเรา
อ่า
คือ ตังทำให้คนเข้ามาศรัทธา
คิดว่าเงิน
เจ้าค่ะ เพราะว่าถ้าเราดูใส่ทองเส้นใหญ่ๆ
เออ
โอ้ นู่นนี่นั่น คือเห็นว่าเรา
ดูคนยกย่องสรรเสริญ
เจ้าค่ะ เนี่ยหนูเป็นอย่างเงี้ย
มัน เนี่ยแม่จะบอกว่าสิ่งที่ลูกพูดมาน่ะมันคือสัจธรรมเป็นสิ่งที่เราได้เรียนรู้
เจ้าค่ะ
คือเรามองเพียงเปลือกมองเพียงมายาไงเราไม่ได้มองถึงแก่นแท้ข้างในจากการที่ลูกได้เข้าใจอ่ะพอลูกได้เข้าใจถึงการที่เรียกว่าเป็นคนมีองค์อ่ะอย่างของลูกได้เข้าใจว่าต้องปฏิบัติต้องบูชาเรียกว่าต้องภาวนาถวายการที่เราศรัทธาบูชาเทพอ่ะเราจะทำตัวเรียกว่ากินเหล้าเมาหรือว่าผิดศีลหรือว่าเที่ยวกลางคืนอะไรเหมือนเมื่อก่อนมันไม่ได้แล้ว
เจ้าค่ะ แต่ แต่หนูไม่กินเหล้า หนูไม่กิน
เออแต่ว่าพอเราได้มาตรงเนี้ยเราต้องปฏิบัติถวายและพอปฏิบัติมันรู้สึกว่าทำแล้วไม่เห็นได้อะไรเลยมันไม่เหมือนกับการที่เราทำมาหากิน เราจะได้เงิน แต่เราลืมมองไปว่าในฝั่งที่เราถวายบูชาน่ะ มันคืออริยทรัพย์ที่เรากำลังสร้าง แต่เรา เราไม่ได้
โดยที่เราไม่เห็น
เรามองไม่เห็นด
มันไม่เป็นรูปธรรม
้วยตาเนื้อตาหนัง เออ มันไม่เป็นรูปธรรม แต่มันเป็นสมบัติที่มันจะติดจิตวิญญาณเรา แล้วมันช่วยปลดกรรมที่เรามีในอดีตอะ เราทุกข์ เราท้อ เราเหนื่อยอะ แต่ตรงนั้นน่ะ เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระแม่องค์ในดลจิตดลใจให้เราทำความดี เพื่อเราจะได้มีการเรียกว่าคลี่คลายปลดหนี้กรรมที่เรามี แต่เราหารู้ไหม เรามองว่าทำแล้วมันต้องรวยทันที ทำบูชาพานครู หรือว่าบูชาองค์ ปฏิบัติถวายมันต้องได้สิ นั่นคือเรามีความโลภ มีกิเลสครอบงำ มันก็เลยทำให้ช้าลงอีก ยิ่งถ้าเกิดเรามีกิเลสมากเท่าไหร่ ความโลภมันจะปะ เรียกว่าบังเกิดขึ้นในใจเรามันจะปรากฏ แล้วมันจะครอบงำ แล้วมันจะทำให้เราคิดลบ แล้วก็คิดอคติ และจะไม่ทำ เหมือนจะลองท้าทาย ใช่ไหม
เจ้าค่ะ
เคยท้าทายไหม
เออ
ท้าทายยังไง
คือในเมื่อทำแล้วไม่ได้ ก็ไม่ทำ
เออ
ลูกก็ไม่บูชา
<laughs> ใช่ไหม เออ
คือเป็นคนหนูก็ขวางโลกเหมือนกัน ถ้าเอาเป็นคนจิตใจหนึ่งก็ใช้ได้เหมือนกัน
เออ อืม
เลวร้ายเหมือนกันถ้าบทจะไม่เอาอะไรแล้ว
เออ คือถึงบอกแล้วว่าเราอะมนุษย์ทุกคนน่ะมีสองฝั่ง ถ้าเกิดลูกได้ติดตามคลิปแม่ แม่จะสอนเรื่องจิตมาร จิตเทพ แล้วก็จิตเรา สามจิตอยู่ในตัวเรานะ บางทีบางขณะเป็นตัวเรา บางทีขณะเป็นจิตเทพ ที่เรียกว่ามีเมตตา ใช่ปะ
เจ้าค่ะ
อยากทำความดีมาก อีกภาวะหนึ่งร้ายกาจ ไม่เอาอะไรเลย เป็นไหม
เป็น
เออ เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้า ถ้าฝั่งไหนมันเกิดเนี่ย ถ้าเรามีสติอะ สติมันจะช่วยดึงไม่ให้หลง
เจ้าค่ะ
และอย่างที่บอกที่ลูกพูดบอกว่า ลูกมองว่า ลูกมองเห็นว่าต้องใส่ทอง แต่ถ้าเกิดใส่สร้อยองค์เทพหรือว่าใส่วัตถุมงคลเนี่ย คนก็จะกลายเป็นมองว่าอีนี่งมงาย อีนี่บ้า
เจ้าค่ะ
ก็กลายเป็นว่ามาลบหลู่ครูบาอาจารย์เราอีก เราไม่เอาดีกว่า ก็เลยการที่ว่าเป็นการไม่ยอมรับ และเป็นการที่ไม่เปิดใจในการที่จะมีพระองค์ท่าน หรือว่าการศรัทธา
แต่หนูว่าบูชาคือบูชาอยู่ในเนี้ย ใครใครไม่ศรัทธาก็เรื่องคือเราเรา
เออ อยู่ในใจ ก็คืออยู่ในใจ
เรา เขา เราก็บูชา แต่ถามว่ายามเมื่อคุณเดือดร้อน
เออ
เราก็ให้คำชี้แนะคุณและในถูกทาง คือเราให้ในทางที่ถูกต้อง คือหนูปล่อยวางทุกอย่างแล้วตอนเนี้ย คือให้คนวิ่งเข้ามาหาเอง ไม่วิ่งเข้าไปหาคน
เออ เพราะว่าถ้าเกิดความอยาก เราอยากไปช่วยเขา เราช่วยเขา กลายเป็นว่าเรามี มี เรียกว่ามีกิเลส เราอยากทำ เราอยากให้เขามาศรัทธาเรา ตรงเนี้ยมันก็เป็นสิ่งที่เราพิจารณานะ
เจ้าค่ะ
จากวันนั้นในสิ่งที่ลูกมองว่า มองเปลือก มองมายา มองที่วัตถุภายนอก แต่พอเราได้รู้สึกแบบว่าชีวิตเราได้เปลี่ยนไป แต่ถามว่าความจริงของชีวิตอะทุกคนก็ต้องใช้เงิน ในการทำธุรกิจในการลงทุนในการเช่าสถานที่ในการซื้อของต่างๆในการทำธุรกิจมันต้องใช้เงินเนาะ
เจ้าค่ะ ปัจจัย
มันเป็นปัจจัยที่เราต้องใช้ แต่มีจิตที่เราคิดว่าการทำความดีช่วยได้ไหม
นะ
มันมีจุดเปลี่ยนยังไงลูกเป็นวิทยาทานหน่อย
หนึ่ง ในเมื่อเราไม่ได้หวังผลจากใคร
อืม
แต่ถ้าคนที่เราช่วยเหลือ
อืม
เขามีจิตที่ศรัทธา เหมือนลูกศิษย์ที่มาหา
อืม
พระมารดา
อืม
พระมารดาไม่ได้หวังสิ่งใด
อืม
ลูกศิษย์มีจิตศรัทธาที่จะมาช่วยเหลือปัจจัยตรงนั้น
เออ
เหมือนเราได้ช่วยคน มีขนมนมเนยมาหยิบยื่น
โดยที่ไม่หวังเออ
มีนู่นนี่นั่นมาหยิบให้ คือด้วยเป็นน้ำใจไม่ต้องเป็นเงินทอง เป็นของกิน เป็นซัมซิงที่มาหยิบยื่นให้เรา
อืม อืม
คือเรา เราไม่ได้หวังสิ่งตอบแทน แต่อันเนี้ยเป็นน้ำใจ
อืม
เราจะเห็นความศรัทธาของคนว่า อืม เขาก็ยังศรัทธานะ เขาไม่ลืมเรานะ
เออ ก็เชื่อในความดีว่ามันมีผลจริงๆ
เจ้าค่ะ
ตรงเนี้ยแม่ถึงบอกว่าอะไรก็แล้วแต่ถ้าใจเราเป็นผู้ให้และไม่หวังผล ไม่หวังสิ่งตอบแทน มันจะเป็นอะไรที่เรียกว่าบริสุทธิ์ ถ้าเราไปตีค่าว่าเราทำอะไรแล้วเราต้องได้เงิน เงินนำหน้า
มันมันเหนื่อย
แล้วเราไม่มีความสละ การให้เนี่ยคือการสละ สละออกจากใจเรา สละออกจากจิตเรา ในการที่เราสละออกแล้ว เราจะไปยึดในสิ่งที่เราให้ไม่ได้ แม้แต่การทำบุญที่วัด เราให้ไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นพระหรือว่าสิ่งสถานที่ต่างๆ หรือว่าการมาทำบุญที่นี่ ใครอยากจะช่วยค่าน้ำค่าไฟ ค่าซื้อดอกไม้ หรือว่าร่วมงานประจำปี งานไหว้ครู คือทุกคนสละแล้ว ทุกคนได้บุญแล้ว แต่ต้องสละออกจากใจ คือการสละตอนแรกคือการเสียสละปัจจัยเรา หรือว่าการช่วยแรงกาย แล้วก็เวลาในการที่เรามาทำหน้าที่เป็นลูกศิษย์หรือว่าผู้ศรัทธาต่อพระองค์ร่วมกัน เราไม่ใช่ได้ได้คนเดียว บางทีเราช่วยแรง เราไม่มีเงิน หรือบางคนมีเงินช่วยเงิน ลูกเข้าใจปะ
ค่ะ
บางคนไม่มีเวลา ก็ช่วยเรื่องปัจจัย อันนี้มันการเป็นการทำบุญหลากหลายรูปแบบ แต่ไม่ใช่ว่าจะมองที่เงินนำหน้าอย่างเดียวเท่านั้น ทุกอย่างมันก็คือเป็นองค์ประกอบรวมพลังในการ
รวม
ทำหน้าที่หรือว่าทำสิ่งใดให้สำเร็จได้
รวม
มันไม่ใช่แค่เงิน
เจ้าค่ะ มันต้องใจ
ใจเราสำคัญ จิตเราที่เป็นผู้ให้ ให้แล้วเสียสละแล้ว มันต้อง
ให้
สละ
สละ
ออกไป
จริงๆ โดยไม่
โดยไม่ยึด นั่นน่ะคือบุญ
หนูว่าปล่อย เดี๋ยวนี้ใครอยากทำอะไรทำ
เออ
ไม่เป็นไร ถือว่าเรามี เอฟ ซี แล้วกัน เขารู้เรื่องของเราทุกอย่าง
เออ <laughs> แต่การที่เรียกว่า พอเราช่วยไปแล้ว แล้วเราไม่ได้อะไรตอบแทน ให้รู้ว่าตรงนั้นมันเป็นสมบัติที่อยู่ในจิตวิญญาณเราแล้ว เราอย่าไปอยากได้ หรือว่าคิดอีก อีก อีกมุมหนึ่งตรงที่ว่า เราเคยทำกรรมกับเขาไว้ ชาตินี้เราต้องให้เขาเหมือนกับเวลาที่ใครมายืมเงินเรา หรือว่าเราช่วยเขาไปแล้วเขาหนีหายไป <chuckles> อันเนี้ยถ้าเราทำใจไม่ได้เราก็ทุกข์
อืม เจ้าค่ะ
เราก็เจ็บ เราก็เหนื่อย เราก็ท้อ แต่ถ้าเกิดเราวางได้ เรา เราให้อภัยได้อะ เราจะเบาเลยนะ
หนูยกไปเลยนะก้อนนั้นสองแสนกว่า
ใช่ไหม เราก็เบา
ถือว่า
แต่ว่าถึงวันหนึ่งอะ พอเราให้ไปแล้ว เราวางไปแล้วอะ วันหนึ่งถ้าเกิดเขาสำนึกได้ เขาก็เอามาคืนเราเองแหละ แต่ว่าจะ
ไม่ไม่คืนค่ะ
จะช้าหรือเร็วก็ไม่ ไม่เป็นไร
เป็นเขาจะจะตายแล้ว
เออ ก็ถือว่าเป็น
บาป
วิบากกรรมร่วมกันมา แล้วก็เราต้องให้เขา ก็อโหสิกรรมไป เพราะว่าเงินน่ะมันไม่ใช่คือที่สุด แม่บอกได้เลยนะ มันซื้อใจคน แล้วก็ซื้อวิชาชีวิต แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเงินน่ะมันสามารถซื้อ ซื้อบุญได้
เป็นซื้อเงินกระจาย
ถูก แต่มันไม่สามารถซื้อได้ทั้งหมด แต่เงินเนี่ยมันสามารถที่เรียกว่าปลดหนี้กรรมเราได้ ในส่วนหนึ่งที่เราเคย เคยทำมา และเราให้เขาไป แล้วก็จบกัน เพื่อที่จะไม่ผูกเวรผูกกรรมต่อไป อันนั้นมันก็ถือว่าโชคดีแล้วนะ ถ้าสมมติว่า ถ้าเขาไม่เอาเงินล่ะ ถ้าเขาเอาชีวิตเราล่ะ
อืม
จริงปะ
เจ้าค่ะ
แล้วเราจะทำอะไรต่อได้
อืม
เงิน เงินสองแสน ถ้าเรายังมีชีวิตอยู่ เราอาจจะกลายเป็นสองล้าน
ทำได้เยอะ อืม
จริงปะ
เจ้าค่ะ
แค่นั้นเอง เราคิดบวก ชีวิตเราก็จะบวก ชีวิตเราก็จะเรียกว่าเติบโต เราก็จะได้อะไรที่มากกว่า แต่ถ้าเราไปเสียดายตรงนั้นน่ะ เงินน่ะ บอกได้เลยว่า คำว่าการช่วย การให้ บางทีเราอะ เหมือนกับสัจธรรมที่เรามองเห็นว่า กูช่วยมึง เพราะกูเห็นมึงลำบาก กูช่วยมึง เพราะกูเป็นเพื่อนมึง หรือว่ากูช่วยมึง เพราะกูเป็นครูบาอาจารย์ หรือว่าอะไร อย่างแม่อย่างเงี้ย บางทีช่วยลูกศิษย์ในเคสต่างๆเงี้ย ก็คือว่าการที่ช่วยแล้ว แล้วเขาไม่เห็นคุณค่า เราก็อย่าไป
พอแล้วค่ะ
เออ <chuckles>
เราไปสานต่อ
เราก็อย่าไปผูกพยาบาท เราก็ให้อภัย ให้มองว่านั่นมันคือค่าวิชา เงินแค่นั้นมัน มัน มันด้อยค่าสำหรับคุณค่าของความเป็นคนของเรา จริงๆนะ วันหนึ่ง
หนูซื้อวิชาชีวิต
เออ แม่บอกว่าถ้าเกิดเรามอง
ไปเรียนหนังสือยังเสียตังค์
เออ ใช่ไหม เรียนหนังสือกว่าจะจบเนี่ยใช้เงินเยอะนะแต่ในวิชาชีวิตเนี่ยมันต้องแพงหน่อย
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ มันมีอะไรก็มาเรียนรู้เยอะ
แล้วแต่ และแล้วแต่เคสเพราะเคสนี้แพงแม่ถึงบอกว่าถ้าเปรียบเทียบอะ ถ้าบางทีอะเขาเป็นเจ้ากรรมนายเวรเราถ้าเกิดบางคนเจ้ากรรมนายเวรรู้เห็นป่ะบางคนอะไม่รู้จักกันเลยเจอกันข้างถนนขับรถหรือว่าแย่งที่จอดรถกันที่เป็นข่าวอย่างเงี้ยแล้วยิงกันตายอะ
ยิงกันตาย
กันดีๆหรือว่า ไม่ดีกว่าหรอใช่ป่ะแต่นี้เจ้ากรรมนายเวรมาเอาเป็นเงินแทน แต่ไม่ได้เอาชีวิต
ค่ะ
ก็ถือว่าโชคดีแล้วว่าถ้าเราคิดบวกใช่ป่ะ
หนูหมดกัน เจ้าค่ะ
เนาะ แล้วเดี๋ยวจากสองแสนที่เราเสียไปมันจะกลายเป็นสองล้านคืนมาในไม่นาน
จ้า
นะรู้นะเอาจริงๆแม่ให้พรเลย เพราะว่าเราคิดดีเราสละได้ และเราปลดปลดล็อกหนี้กรรมที่เรามีได้นี่มันเป็นอนุอานิสงส์นะมันเป็นอานุภาพที่เรา ได้ ใช้จิตเรียกว่าฝึกจิตเรา แล้วก็การที่เรียกว่าไม่ผูกพยาบาท
เจ้าค่ะ
ให้อภัยได้อโหสิได้ มันเป็นการปลดล็อก ใจแล้วก็จิตวิญญาณของเราไม่ต้องไป ผูกอาฆาตแล้วยิ่งเขาป่วยเขาจะตายเรายิ่งให้อภัย ชาติหน้าจะได้ไม่ต้องเจอกันอีกถ้าเกิดต้องเกิดนะ
แล้วก็ชาตินี้ให้หมดสิ้นไป
ถ้าเกิด เออให้จบแค่ชาตินี้พอจะได้ไม่ต้องมาอะไรชาติหน้าถ้าเกิดเราได้เกิดมาเราจะได้ไม่ต้องมาเจอเขาไม่ต้องมาทุกข์มันก็จะสบายขึ้นแต่ถ้าเกิดชาตินี้ เราสามารถที่จะ ปฏิบัติและบรรลุธรรม และปรินิพพานได้และไม่เกิดไม่ผุดไม่เกิดแล้วอะทำได้ปะมันไม่ง่ายนะ ใช่ปะเพราะฉะนั้นแล้วการ